ทะลึ่งตึงตังมีการศึกษามีความรู้ไหมพวกคุณเนี่ย
มีทุกคน
จบจากไหนมาใส่เสื้อขาว
นิติศาสตร์
นิติศาสตร์
ครับ
ปอนน่ะ
ธรรมศาสตร์
ไอ้หมู
ธรรมศาสตร์
เม็ดบ๊วย
นิเทศศาสตร์
นเบิด
โรงพยาบาลประสาท ไปรับเพื่อนเผอิญเจอครู
ทั้งหมดแถวตรงอยากทราบมากันกี่คนหัวแถวนับ อะไร นับให้มาดูเข้มแข็งสิครับ
แบบไหนครับผม
แบบฝึกทหารเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าใจหรือเปล่า
ครับผม
หัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
อะไร แบ่งให้คนอื่นนับมั่ง หัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช้ได้ ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ให้หาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือมาคนละหนึ่งจังหวัดในประเทศไทยสอเสือเธอ
สระบุรี
เราเป็นคนไทยรอเรือต้องควบกล้ำด้วย
สระบุรี
กระดกลิ้นมากกว่านี้
สระบุรี
เอาแบบชัดเจน
สระบุรี
ดีมากเธอ
สริงบุรี
สิงห์บุรีไม่ต้องกระดกลิ้น
ขอโทษครับ
เอาใหม่
สระบุรี
สิงห์บุรี
สุไหงโกลก
มันไม่ใช่จังหวัด แล้วแม่งตอบแบบมั่นใจด้วย มันเป็นอำเภอของนราธิวาส โอ้ยเออ เอาไหม
สระบุรี
สิงห์บุรี
สุราษฎร์ธานี สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์ไม่มีบุรีสุรินทร์เฉยๆ
เมื่อก่อนไม่มีแต่ตอนหลังมี
ทำไมถึงมีอ่ะ
ก็สุรินทร์ไปแต่งงานกับสุพรรณเลยใช้นามสกุลของสุพรรณเลยเป็นสุรินทร์บุรี
ต่อไปหาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปา
ปราจีนบุรี
ปรานมเปรน
ปนมเป็นอะไร
เขมรไม่ได้เหรอ
เอาของประเทศไทย
โอเคครับ
เอาใหม่
ปราจีนบุรี
ปทุมธานี
ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี
แป้
แปร มันมีจังหวัดแพร่มันมีเหรอ
ก็น้องคนเหนืออู้จะอี้อะ
ใครคนเหนือ
น้องเนี่ย
เหนือป้องดำจะอี้ ต่อไปหาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพอพาน
พังงา
พังพร
นี่มึงจะเอาหาไปถึงไหนเนี่ย
แขกหาง่าย
ไอ้นี่พอเห็นหาเอาใหญ่เอาไหม
พังงา
พัทลุง
พิจิตร พะเยา
แพร่
เมื่อกี้คุณแปร่ไปรอบไปนะ
ก็น้องยายแล้ว
จะหลับตาทำไมเนี่ย ย้ายไปอยู่ไหน
ยายอยู่กำแพงแสน
อำเภอ
สุพรรณ
ตำบล
ชลบุรี
จังหวัด
ไอ้ ถามจนเครื่องพังเนี่ย
หัวแถวนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
คุณนับหนึ่งหาเพลงที่มีคำว่าหนึ่งอยู่ในเพลงคุณนับสองหาสองนับสามหาสามเพลงที่มีคำว่าหนึ่งอยู่ในเพลง
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
ผ่าน อะไร ผ่านแล้ว สอง
ที่สองไม่ว่า
ที่ไหน อย่ามั่วเพลงเขา
สองสอง สอง
เนี่ยขย้อนหน้า
ฟันหลอ
ไม่เกี่ยว
สอง สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา
สุนารี
แทบบาทยาโม
กราบเท้า
ผ่าน
อ้าว ผมยังไม่ได้บอกผ่านเลย
มีสองไหมล่ะ
ก็นะ
โออะไร
<laughs> สาม มึงเคี้ยวอะไรเนี่ย งามงามงาม
นึกนึก
สาม
สามมือกราบรอ
ไหว้ใครอะ อย่าตลก สามไม่มีสามมือกลับลง
พอตับอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาสามสิบ
ปิบปิบ หน้าทำตาปริบปริบ
น้องอายุปิบปิบปิบ
สามสิบ ผ่าน พอเห็นหาวใหญ่นี่ สี่
แต่แต่แต่ แต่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 สี่กุมารผ่านฟ้า ตีคาถาจากสัง
โอ้ยเพลงเก้าเก่า แม่งวัยรุ่นแต่ร้องเพลงเก้าเก่า ห้า ห้า
แต่แต่แต่ แต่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  แต่แต่แต่ ห้ากุมาร
ห้า เขามีแค่สี่กุมารอย่ามั่วห้า
อันนี้ภาคสอง
ไม่เอา
เล็กแต่ซอยห้าบาท ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มเล็กแต่ซอยห้าบาท
มันหามาจากไหนวะ อะไร เพลงโฆษณาไม่เอาห้า
เฮ้ย
สภาพไม่น่ากินเลยแต่ซอย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ปูปูปูฮ่า
มันยังมีแรงปู๊ปู๊ปู๊ นี่ร้องเพลงได้ทุกคนใช่ไหม
ทุกคน
ให้ร้องคนละเพลงเลย จะร้องเพลงของใครเอามาเพลงหนึ่ง
น้องจ๊ะเทอร์โบ
เพลงอะไร
คันหู
ขอเอกลักษณ์ท่าเต้นคันหูด้วย
อ้า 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 กี่คือกี่คือ
ร้องมาร้องมาไม่เหมือนก็ยังพยายาม
คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรคนรุกทุกที
ไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงของใคร
กินตับ
ชื่อเพลง
เท่งเธอเทิง
ละ สลับกันแล้ว
เอาไหมเอาไหม
วิสีแมม
ไอ้สี่พอมั้งเนี่ย
คนที่ไหนเนี่ย
โอ้ยกทม
กรุงเทพมหานคร
กลางทงมหาสารคาม
วิปาดลาวนี่
ไอ้ลิงนี่
ไอ้ลาว
ไอ้ลิง
ลาวลาวลาว
ไอ้ลิงลิงลิง
ลาวลาวลาว
ลิงอย่างมึงไหว้ลาวอย่างกูซะ
ทำไมลิงผมต้องไหว้ลาวอย่างคุณ
กางเกงลิงมึงซักเสร็จต้องตากที่ลาวกู
มาร้องมากินตีน
กินตับ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายแล้วพี่พาไปกินตับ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 
ไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงของใคร
ปล่อยฝ้ายมาลัยพอ
ชื่อเพลง
จังซี่มันต้องถอน
ขอท่าเต้นด้วย
งักมันเป็นงัก งักมันเป็นงัก
เดี๋ยวนะเส้นสมองมึงจะระเบิดไหมเนี่ย ไปซ้อมรอไว้ โอ้ยเม็ดเหมือนมะม่วง จะร้องเพลงอะไร
คำมอด
ชื่อเพลง
วิ่งว่าว
ขอท่าเต้นมา
เลตุมเปตาละเลตุมเปละเลตุมเปตาละเลตุมเปตาละเลตุมเป ใจอะใจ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 
พอละเดี๋ยวไปโดนส้นตีนเขาเข้าไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงของใคร
ให้เลือกเอาระหว่างบอดี้สแลมกับโปเตโต้
รู้จักบอดี้สแลม
สนิทกัน
นักร้องนำบอดี้สแลมชื่ออะไร
ต้อม
<laughs> แล้วพี่เสรีเอามาเพลงหนึ่ง
สกาเลเกะ
ขอท่าเต้นด้วย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไรอ่ะ ฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ทั้งหมดแถวตรงเพลงคุณเพลง
สกา
คุณ
วิ่งว่าว
คุณ
จังซี่ถอน
คุณ
กินตับ
แล้วคุณ
คันหู
ฟังให้ดีนะครับไมค์ผมจอดที่ใครคนนั้นร้องเพลงของตัวเอง
ครับผม
พร้อมด้วยท่าเต้น
ครับผม
ดนตรีมา
เลตุมเปตาละเลตุมเปละเลตุมเปตาละเลตุมเปตาละเลตุมเป ใจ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 
เพลงคุณเพลงอะไร
ไปเที่ยวกันไหม
จะไปก็ ใจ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 ตับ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 ใจใจใจตับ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 
ร้องมา ไม่มีเนื้ออะไร เอาเนื้อมาด้วย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เอาตำลี
นี่มันเพลงอะไรวะฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ เฮ้ยเพลงอะไร
ใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแทงแม่งเลยคนเยอะแยะแย่อยู่ตรงกูเนี่ย
แกเห็นร้องได้นี่นะ
ได้แค่นี้ไปตรงอื่นมั่ง
ทั้งหมดแถวตรงต่อไปถ้าใครผิดโดน
เฮ้ยเพลงอะไรวะฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ผ่านครับครับใจใจ
เฮ้ย
เตลซีขึ้นขาวเตลซีขึ้นขาว เออปะปะเอ้า
ทำอะไรอ่ะ
เขาโทรศัพท์เข้าอ่ะ
ตกลงจะรับบอลหรือจะเล่นตลกฮะ
เขาโทรมาถามเฉยๆ
มันใช่เวลาคุยโทรศัพท์ไหม
อุ้ยแต่พี่ก็ไม่น่าเล่นหรอก
เป็นไร
เจ็บดิพี่
อย่าซ้ำออยอย่ามาทำให้คนดูรักคุณแล้วมาเกลียดผม
อุ้ยใครโดนก็เจ็บทั้งนั้นแหละ
เจ็บตรงไหน
ตรงเนี้ย อุ้ยพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
ถ้าไม่มีความอดทนไปหาอาชีพอื่นทำ
อุ้ยพี่ไม่ไหวหรอกเจ็บ
เจ็บนิดเจ็บหน่อยบ่นไอ้ไฟ ดูไม่มีบ่นสักคำ กำนัน
ไอ้นั่นเขาเป็นอะไรอ่ะ
บ่นไงเจ็บไง
เฮ้ยนี่งานบุญงานบวช
ไหวไหมเดินไหวไหมน่ะ เดินไหวนะ
ไหวดิ
ไอ้พวกกายภาพบำบัด
นี่พี่ต้อมเสรีเขาบวชลูกชายมึงมาบ่นอะไรเนี่ย
เขารู้ทั้งงานเลย
ทนไม่ไหวรอไม่ไหวมันนานมากก็กลับไปก่อน
หมายถึงใคร
กูไม่ได้เอ่ยชื่อนะ อย่าบ่นอย่าบ่นเป็นตลกต้องรู้จักทน
เจ็บ
ถ้าเจ็บแค่นี้มึงทนไม่ได้ไม่ต้องเล่นตลก ไปมึงโบกรถอ้อยกลับไปเลย แม่งทนไม่ได้
เอาแบบเสียงเพลงให้มันฟัง
จัดไป
ดนตรีมา
หากันตาย เดี๋ยวมีใครบวชก็ต้องมากันอีกแล้วพวกเรา เออเห็นไหมมีแต่เสียงฮาแล้วมึงบ่นถ้าทนไม่ได้ไปมึงโบกรถอ้อยกลับไปเลย ครั้งแล้วครั้งเล่า มีแต่เสียงฮา กลับไปกูต้องทำคณะเองอีกแล้ว ถ้าทนไม่ได้ไป บอกรถอ้อยกลับไปเลย บอกรถอ้อยรอกูด้วย
เดี๋ยวบางท่านถามเอ๊ะมันเจ็บหรือเปล่าเราเล่นซาดิสหรือเปล่ามันไม่เจ็บหรอกครับสำออยไฟน้องแดนเซอร์มาหาพี่เนี่ย มานี่เลยเดี๋ยวสาธิตดูว่าเจ็บหรือไม่เจ็บ เชิญเลยครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นอายุเท่าไหร่ลูก
สิบแปดค่ะ
มีรอยสักมีอะไรไหมนะสักป่ะ
ไม่มี
ผู้หญิงทุกวันนี้สังเกตไม่จะสักกันเยอะ
สักอะไรฮะ
และส่วนมากผู้หญิงนะสังเกตชอบสักรูปผีเสื้อ
สักตรงไหนอะ
สักตรงหน้าท้อง
ทำไมสักหน้าท้อง
มันใกล้รังไงเข้ารังง่ายไง
แล้ว
ป๊อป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  เอ๊ะเอาขำอะไรเนี่ย
ผู้หญิงสักผีเสื้อตรงหน้าท้อง
เออ
<laughs> เมื่อตอนเย็นเจอกระเทยคนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
สักปลาไหลกลางหลังเลย
เอาทำไมสับปลาไหลกลางหลัง
มันใกล้รูไง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสักบ้าง
สักอะไร
จะสักลิงไว้ตรงนี้
เอาทำไมสักลิงไว้ตรงนี้
กล้วยอยู่นี่
ก็ โอ้โหใหญ่เหลือเกิน
กินไม่หมดละ
เข้าแถวให้หมดเลย
อ่ะเขาทำไมอ่ะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นอยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวเฟิร์นเดินดูเลยนะตั้งแต่พี่จนถึงไอ้โล้นเฟิร์นจะเอาขันตีหัวใครเฟิร์นชี้เลย เดินดู อยากตีใครชี้เลย เดินดูใส่กางเกงกำลังฮิตเลย
นี่ไหนวะ
ฮิตฝี
นี่โอ้โห
ตีใครชี้ ชี้
เออ
ตีใคร
ตีพี่บอลนะ
ตีพี่แหละหนูไม่สบายไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวดูตัวอย่างจำไว้เดี๋ยวตีหัวพี่
เออ
เม็ดบัวนั่ง ดูตัวอย่างนะคะ ดนตรีมา เอ้าลุกสิ ให้น้องถือ
อ่ะนั่งลง อ่ะเฟิร์นอย่างนี้นะลูกนะ จับอย่างนี้ ตีแรงๆไม่ต้องกลัวหัวแตกไม่ต้องกลัวเลือดออก
ไม่ต้องกลัว
เพราะมันไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่เรา อ่ะ
อะไรทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
เด็กจะได้กล้า
อ๋อ
อ่ะจับลูกอ่ะมาตรงนี้ใกล้ๆลูกเออไม่ต้องกลัว
ครับมา เดี๋ยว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 
อะไรวะ
เหม็นเฮียเลยวะ
เหยียบอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย เหยียบขี้สายันมาข้างหลังสายันเพียบเลย
หลังเวทีมีข้าวต้มเลี้ยงด้วยเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
กูได้กินปลาเค็ม
กินน้ำสมุนไพรพิสนธยา
โอ้มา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  แหมหน้าอิ่มใช่นะ <laughs> ตัวแค่นี้โบท็อกหน้าด้วยเหรอ แม่ผมสยายแล้วเราเนี่ย แม่แน่แลบลิ้นปิ้นตาแล้วไปหยิกหน้า
เนี่ย หน้าอยู่นี่
อ๋อ
คุยกับใครเขาหรอนะ
แอะแอะ ดนตรี เฮ้ยเฮ้ยไปท่อนอื่นบ้างเฮ้ย แล้วหนูก็ตีที่อื่นด้วยลูกเอ้ย ท่อนรัวมาเลยลูก
เออ
นะ อีกนานไหม ถ้าไม่หยุดพี่หยิกนะ แหมตัวงอ
เดี๋ยวก็บวมกันไปใหญ่
ถือน้องเฟิร์นเก่งเอางี้เดี๋ยวจะหาว่าพี่แรงน้ำใจ
ครับ
อยากได้จากพี่เท่าไหร่บอกมา
พันหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่นะ
พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งพอไหม
ไม่พอ
กูพอให้มึงไหม
ให้น้องไป
มีรถขับมาหรือยังเวลามาเต้นแดนเซอร์
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มี ไปเอาที่พี่เสรี
อ๋อ
มีเงินในบัญชีล้านกว่ามีหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
ไปเอาที่พี่เสรี
โอ้
มีลูกยัง
ยังค่ะ
มาเอากับพี่
เฮ้ย ไม่เอากับพี่เสรีอ่ะ
อ๋อ
เขาให้ทั้งรถทั้งบ้านไอ้ชิบหาย
ยืมสองร้อยดิ ยืมสองร้อย เร็วๆเดี๋ยวให้ไม่ยกชายาควักหน่อยเดี๋ยวเถอะเจ๊สวัสดีจ้ะ
เออ ครับ
จะให้ไหมไม่ให้กูได้ขอไม่ยกชายา
เขาให้มึงก็เปล่า
เอาที่
เจ๊สองร้อยให้รู้ว่าไม่ยกชายารวยขนาดไหน
ไหนอะไหน
สองร้อย
ไหน
สองร้อยเร็วๆลงไปหาเจ๊
เอ๊ะ
ลงไปหาเจ๊
เสีย เร็วๆเออ
ลงไปหาเจ๊
ครับ เขามีหรือเปล่า
เลยเลยเลย เจ๊สองร้อย
เออสวัสดีครับ
อ้าวเกี่ยงกันซะแล้ว
เจ๊บอกไอ้กูรอให้ชายา
เกี่ยงกัน
สองร้อยสองร้อยให้มามาสองร้อย
ครับ อ๋อ
ที่เจ๊เสื้อดำนี่
ครับ ครับ เขามีหรือเปล่า
มีโถชัยยานี่ให้เป็นหมื่นเป็นแสนนะ
ก็ตลกทำไมฟักยากจังอะ
ก็หน้าเราไม่เหมือนครึ่งชัยยาไงเขาจะให้เหรอ
เอาละโอ้โห
นี่
โอ้โห
ขอบคุณครับเจ๊ครับ
ครับ
ขนาดชัยยาไปอัดคิลเลอร์คาราโอเกะเจ๊ยังตามไปดู
โอ้โหไม่ทำงานทำการอยู่บ้าน
ใช่ครับผม หนึ่งร้อยบาทพอไหมครับ ไม่พอถือไว้ พอไหมอีกร้อยหนึ่งพอไหม ไม่พอพอเถอะกูไหว้แล้วพอเถอะ พอเถอะนะ
โอเคเก่งมาก
ปรบมือให้น้องเฟยสักครั้งนะครับ
ครับผมน้องเฟิร์นน้องเฟิร์น
ขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอให้พ่อหน้านะครับศึกษาธรรมะเยอะๆนะครับ
ครับ ครับผม
ถือว่าวันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันขอให้ได้บุญกันเยอะๆ
ครับ
แล้วไปก่อนครับจะมีโชว์อีกมากมายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ